รายการที่1นะจ๊ะรายการที่1เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะหน้าตาท่านชัดเจน แบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะมาพร้อมใส่กรอบนะคะมาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้นะคะเดี๋ยวน้องจะแกะให้ดูองค์นี้แกะง่ายนะคะองค์นี้แกะง่าย โอ้ย เนี่ยนะคะ น้องไม่มีพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรอะอุปกรณ์นะ เนี่ยนะคะเมื่อกี้ยังแกะได้อยู่เลย นะคะ รายการที่1นะคะรายการที่1เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะใต้ฐาน นะคะใต้ฐานเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสีสวยนะคะ รายการที่1นะคะมาพร้อมกรอบแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะ300บาทค่ะมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ300บาทนะคะรายการที่1รายการต่อไปนะคะรายการที่2รายการที่2นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำด้านหลังเป็นหลวงพ่อ <coughs> ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะสวยๆแบบนี้เลย ต้องขออภัยนะคะเสียงไม่ค่อยมีนะเสียงไม่ค่อยมีน้องไม่ค่อยสบายนะคะ <coughs> เนี่ยนะคะรายการนี้รายการที่2นะคะ300บาท300บาทนะคะรายการที่2พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะคุยกันทางไลน์ได้ค่ะส่งรูปภาพเพิ่มเติมกันทางไลน์นะคะ รายการนี้นะคะรายการที่2 300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่3รายการที่3นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย300บาทนะคะรายการที่3รายการต่อไปค่ะรายการที่4เป็นพระสมเด็จหยกนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จหยกนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบทองด้วยนะคะสวยๆแบบนี้ รายการที่4นะคะ300บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นี้นะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสภาพเคยใช้ เนี่ยนะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพเคยใช้นะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 5 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นี้เป็นครุฑนะคะ เนื้อสีเงิน องค์นี้นะคะ เป็นครุฑเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ครุฑนะคะ ครุฑ ไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 6 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพระญาติปี 2469 เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลังเหรียญมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ อันนี้เป็นกรอบอะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยนะคะ กรอบอะไรก็ไม่ทราบนะ น้องก็ดูไม่เป็นนะคะ เป็นกรอบสีทองแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพับๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 7 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการที่ 8 พระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนื้อชินแห้งๆนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้ รายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ โทรมาแล้วน้องยังไม่สะดวกรับสาย น้องเห็นเดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีนะคะ น้องทำงานหลายอย่างนะคะ น้องต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องเห็นแล้วเดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลย นะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 8 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนื้อผงหนึบๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆแห้งๆนะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 9 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 เกรดโค้งๆแบบนี้นะคะ เกรดสวยนะ เป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ บางคนทักมาบอกน้องดูพระไม่เป็นแล้วน้องจะขายยังไงก็น้องก็ไม่รู้นะคะ เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนาะน้องก็ดูไม่เป็นนะคะอ่ะ รายการนี้นะจ๊ะรายการที่9ค่ะ300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่10นะคะรายการที่10นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะเนื้อทองแดง สวยๆแบบนี้เลยองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะหน้าตาท่านชัดเจนนะคะ สวยๆเส้นเหรียญสวยๆค่ะด้านหลังจะเขียนปี2519เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปริสุทธโธปี2519ค่ะเส้นเหรียญสวยหน้าตาท่านชัดเจนแบบนี้เลย นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะรายการนี้เป็นรายการที่10 300บาท300บาทนะคะรายการที่10รายการต่อไปนะคะรายการที่11ค่ะรายการ11เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุค่ะองค์นี้สวยๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกวินเทจกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกวินเทจกันน้ำได้นะคะองค์นี้นะ เก่าๆเลยนะคะเก่าๆมีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะองค์นี้รายการที่11นะคะ300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่12เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆค่ะเป็นเนื้อแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้จ้ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อแห้ง รายการนี้รายการที่12ค่ะ300บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่13รายการที่13นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะมีโค้ดด้านหน้าเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้ค่ะตัวเหรียญ เก่าแบบนี้เลยด้านหลังเขียนปี2517นะจ๊ะ เนี่ยนะด้านหลังนะคะเขียนปี2517ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้3ห่วง เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยกันน้ำได้3ห่วงนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่13 300บาทค่ะรายการที่13รายการต่อไปค่ะรายการที่14เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลย องค์นี้ไม่แน่ใจเนื้อนะคะไม่แน่ใจ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นยันนะคะสวยๆแบบนี้เลย เจ้าของเดิมเขาก็ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะ เป็นเนื้อแบบนี้เลยน้องได้มาแบบนี้เลยอะรายการนี้ค่ะรายการที่14 300บาท รายการที่14นะคะ300บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่15รายการที่15นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลงยานะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะลงยาตัวเหรียญเป็นปี251 2467นะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2467 เหรียญสวยๆคมๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นนาคปกค่ะ เป็นนาคปกเนื้อชินนะคะ เก่าๆสวยๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อชินนะจ๊ะเนื้อชิน แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยนะจ๊ะรายการนี้รายการที่ 16 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักเก่าแบบแห้งแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะคะ เก่าแห้งแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิม ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการนี้นะคะ รายการที่ 17จ้ะ300 บาท 300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินมีเม็ดแร่นะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ติดเม็ดแร่มาด้วยนะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม หน้าตายังเห็นชัดเจนนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่ 18จ้ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เนื้อโลหะมีน้ำหนัก เนี่ยนะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้ค่ะ สวยเดิมเก่าๆนะคะ รายการนี้รายการที่ 19 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 19จ้ะรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 แล้วนะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยมันๆเลยนะคะ เนื้อดินมันๆสภาพใช้จ้ะนี่นะจ๊ะสภาพมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะจ๊ะรายการที่ 20 300 บาท 300 บาทนะจ๊ะรายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นองค์นี้เขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินแบบนี้จ้ะเนี่ยนะ พระไม่ทราบที่แล้วกันเนาะเป็นเนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่า ไม่มีกริ่งนะคะ ไม่มีกริ่ง เนี่ยนะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีเสียงกิ่ง ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการที่ 22 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระคงเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยๆมวลสารชัดเจนนะคะ แร่ดอกมะขามเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 23 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนกันได้เลยนะคะ ที่ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ โทรมาแล้วน้องไม่ได้รับสายน้องต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ บางทีน้องติดธุระอยู่นะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย น้องเห็นนะคะ เดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะ ราคานะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ เป็นราคาเริ่มต้น รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 23 300 บาทค่ะ พระคงเนื้อดินนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวเนื้อสีทองสวยแบบนี้มาพร้อมใส่กรอบ ใส่ตลับแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้เลย รายการที่ 24 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนื้อสีทองมาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับแบบนี้ค่ะ 300 บาท รายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 25 นี้แล้วนะ รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสีเงินเก่าสวยสภาพดีแบบนี้ค่ะ องค์นี้นะคะน้องได้มาในกล่องเขานะคะ ไม่ใช่กล่องเดิมนะคะ แต่เขาเก็บอย่างดีเลยนะคะ องค์นี้นะ สวยๆเลยค่ะ เข็มสวยๆแบบนี้นะ เนี่ยนะคะ ตามภาพเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่ 25 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 แล้วกันเนาะ รายการที่ 26 นี้นะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นปี 2507 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมใส่กรอบนะคะ มาพร้อมใส่กรอบแบบนี้ค่ะ ลงยาสี มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะจ๊ะ รายการที่ 26 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ เนื้อแห้งๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 27 จ้ะ 300 บาท รายการที่ 27 นะจ๊ะ 300 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ 300 บาท รายการที่ 27 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นเหรียญหน้าเสือค่ะ เหรียญหล่อหน้าเสือเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญหล่อหน้าเสือนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างมาพร้อมใส่กรอบวินเทจ เลี่ยมกรอบวินเทจกันน้ำได้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกวินเทจกันน้ำได้แบบนี้เลย มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมเพิ่ม รายการนี้ค่ะ รายการที่ 28 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 รายการต่อไปแล้วนะจ๊ะ รายการต่อไปเป็นรายการเซตนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซตที่ 1 กันเลยเนาะ เซตที่ 1 นี้นะคะ เซตที่ 1 นี้องค์ละ 1,000 บาทนะคะ องค์ละ 1,000 บาท เริ่มจากเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดหลวงปู่ศุข เนี่ยนะคะ ตะกรุดหลวงปู่ศุขสวยๆเก่าๆแห้งๆคราบลาลักดำเดิมๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านในนี่คือเก่ามาก ด้านในนะคะ คือเก่ามากๆเลยเนี่ยนะคะ เห็นเลยนะคะเนี่ยนะสวยๆเก่าๆเดี๋ยวน้องจะให้ดูเนื้อนะคะ น้องให้ดูเนื้อ คือเก่ามากจริงๆอะนะนี่นะคะอ่ะให้เห็นนะคราบลาลักนะคะ สภาพเดิมเนื้อแห้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วเป็นทั่วทั้งองค์นะจ๊ะนี่นะอ่ะดูนี่นะ มีคราบทั่วทั้งองค์เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะ 1,000 บาทค่ะ ตะกรุดนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป รายการต่อไปนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ไม่ทราบกุค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เสี้ยนเห็นเสี้ยนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สนิมเก่า สนิมเดิม สนิมสวยธรรมชาติแบบนี้ค่ะ 1,000 บาทนะคะ ปิดตาแร่บางไผ่ เนี่ยนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะจ๊ะ สภาพดีสภาพสวย เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่ง ไม่มีเสียงกิ่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่ามาแบบนี้เลย เนี่ยนะคราบกุคราบเก่าอย่างชัดเจน ตรงใต้ฐานติดแผ่นทองค่ะ มียันด้วยนะคะ ใต้ฐานปิดแผ่นทองขอโทษทีค่ะ แผ่นเงินนะคะ แผ่นเงิน องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เขาไปออกไปเช็คเปอร์เซ็นต์เงินมานะคะ เช็คเปอร์เซ็นต์เงินตรงนี้มา เขาให้น้องมาพร้อมใบเลย เนี่ยนะคะน้องเขาให้น้องมาพร้อมใบแบบนี้เลย นะคะ เนี่ยนะใบนะคะ มาพร้อมใบเลยนะคะ มาพร้อมใบก็ไปพร้อมใบเลยนะ องค์นี้นะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเนี่ยนะ พร้อมใบเลยนะคะ เช็คเปอร์เซ็นต์อะไรของเขาก็ไม่รู้อะนะ น้องได้มาแบบนี้เลยอะนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท อ่ะ เซตที่1นะคะ องค์ละ 1,000 บาท รายการต่อไปค่ะ เซตที่2วันนี้มีมาแค่2เซตนะ เซตที่2องค์ละ 2,000 บาทนะคะ องค์ละ 2,000 บาท เนี่ยนะ องค์ละ 2,000 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจากเหรียญหลวงพ่อลุ่งค่ะ ขึ้นพลายเงินสวยแบบนี้เลยตัวเหรียญ เหรียญหลวงพ่อลุ่งสวยๆเก่าๆ ขึ้นพลายเงินสวยๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นแม่นางกวักไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ประกันงา เนี่ยนะคะ ประกันงานะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เลี่ยมรัดเงินค่ะ เลี่ยมเงินมานะคะ องค์นี้ เลี่ยมเงินมานะคะ 2,000 บาทค่ะ ประกันงา เลี่ยมเงินหนานะคะ เลี่ยมเงินเก่าอะนะคะ ดูได้เลยเนี่ยอ่ะดูตรงขอบเนี่ยนะคะ คือหนามากเนี่ยนะ หนามากๆ เลี่ยมเงินนะคะเนี่ยนะ หนานะคะ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาท องค์ใหญ่นะคะ องค์ใหญ่ 2,000 บาทค่ะ รายการนี้นะคะ รายการนี้ เนี่ยนะ 2,000 บาท อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สายด่วนกันได้